แบบปีก พี่ฟ้าอุ้ยสูมือ จริงไหมเนี่ย แม่สุเข้ามาเหรอคะแม่ แม่สุมาแม่สุมา หมาน้อยโทรมาเมื่อกี้ค่ะแม่สุ อร่อยค่ะอร่อย อร่อยสู้ผักกาดดองแม่ไม่ได้ <laughs> ผักกาดดองแม่อร่อยที่สุดในโลก พี่ฟ้า สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เรามีเวลากันน้อยมากขวัญต้องรีบกลับไปแต่งหน้า ทุกคนมาช่วยกันเป็นกำลังใจขวัญบ้างนะตอนนี้เราได้กันอยู่หนึ่งแดงอยู่เลย มาช่วยรับขวัญหน่อย ยี่หว่าโอเคแล้วค่ะแม่ไม่มีไข้แล้วก็เล่นได้แล้วไม่มีไข้ไม่มีอะไร พี่ฟ้าสวัสดีนะคะ ลูกแอบมานั่งกินข้าวอยู่ตลาดน้ำอัมพวาแล้วก็ต้องรีบกลับ พี่สุพิญญาหนึ่งแดงขอบคุณค่ะ <laughs> ดีแล้วค่ะแม่ รอแค่คุณยายไปอุ้ม มาเป็นกำลังใจให้หนูกันบ้างเนาะหนูได้สองแดงอยู่เลยอะ ต้องรีบกลับไปแต่งหน้าแล้ววันนี้เขามีรำทุ่มครึ่ง ได้เลยค่ะ บ้านลูกอ่างทองยินดีต้อนรับ บ้านคุณแม่สุขเสมอ แบบปีก พี่ฟ้าอุ้ยสูมือ จริงไหมเนี่ย แม่สุเข้ามาเหรอคะแม่ แม่สุมาแม่สุมา หมาน้อยโทรมาเมื่อกี้ค่ะแม่สุ อร่อยค่ะอร่อย อร่อยสู้ผักกาดดองแม่ไม่ได้ <laughs> ผักกาดดองแม่อร่อยที่สุดในโลก พี่ฟ้า สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เรามีเวลากันน้อยมากขวัญต้องรีบกลับไปแต่งหน้า ทุกคนมาช่วยกันเป็นกำลังใจขวัญบ้างนะตอนนี้เราได้กันอยู่หนึ่งแดงอยู่เลย มาช่วยรับขวัญหน่อย ยี่หว่าโอเคแล้วค่ะแม่ไม่มีไข้แล้ว